สวัสดีค่ะเพื่อนๆอีผัวเปิดสารคดีนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บ Handmaid's Tale โอเค เราจะมาเก็บผักชีนะคะ ดูสิคะ ผักชีลาวนะคะ
Heinrich Henkel closes in at over 400 miles
ดูสิคะมันอันนั้นไปหมดแล้วเนี่ย
ignoring the 50 caliber rounds hammering
นี่นะคะ
He's intent on destroying the Liberator with one savage blow.
เอาไปทำอ่อมค่ะ เราจะเอาให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามัน
The Russian
เหี่ยวแล้วนะคะเนี่ย
positives than other Luftwaffe operations.
ก็เก็บไปแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่อะค่ะ
Called the Sturmgruppe
ใบมันอาจจะเยอะเกินไป
only as a last resort.
มันจะขึ้นมาใหม่ค่ะ เราจะเก็บผักบ้าง
Cannon fire, machine gun fire.
นะคะ แล้วก็มีอะไรคะน้านะคะ มันยังไม่โต
Wasn't a kamikaze
เราจะเอาอันนี้ไปทำ
suicide
แกงอ่อมก่อน
They ramming so the pilot could get out.
แล้วมันจะขึ้นมาใหม่
The Sturmgruppe flew
หรือว่าเราจะเอาคะน้าไปด้วย คะน้าไปด้วยนะคะ
but the hundreds of pounds of extra weight they carried made them extremely
เอาคะน้าไปด้วยนะคะ มันจะได้ออกมาใหม่นะคะ
dangerous approach.
คะน้าให้มันออกใหม่
Selected very lightly armored Messerschmitt Bf 109. The stripped down 109s could climb much higher than the American
เก็บแบบนี้มันก็จะได้งอกใหม่เพื่อนๆ
formations carried.
เราจะเก็บคะน้าไปนิดนึงนะคะ มันจะได้งอกใหม่ มันก็ยังกินแบบไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่า เก็บไปเถอะให้มันงอกใหม่ เพื่อนโอเค
Flying through the air, whether you're closing on an
มันจะได้งอกมาใหม่นะคะ ต้นมันจะได้แข็งแรงกว่าเดิม
quick speed. The question is whether you're going to hit it or you want
เหลือโตไป
You only have split seconds.
นี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้เราพอกิน
It was never intended that the pilot fly forward. The Bf 109 would not survive the impact. The Molson Elfa bomber.
เก็บต่อนะคะนางโลมันจะมานะคะ
We hoped we would have the opportunity to get out
ก็เอารวมๆ
Heinrich Henkel steeled himself for the
ก่อนที่หนอนจะกินเราต้องแย่งมันกินก่อนนะคะ
When he realized that I was coming closer.
ก็
I probably would have done the same thing. Henkel makes his final adjustments,
เอาไปใส่อ่อม
wing and the vertical stabilizer.
เก็บหอมเก็บหอมนี่ก็ไม่เอาเยอะ อันนี้มีดอกตัดดอกมัน นี่ค่ะได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็กระจาดหนึ่งบักใหญ่เนาะมีคะน้ามีผสมกันนะคะยังเก็บไม่หมดเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พยายามจะทำแกงอ่อมค่ะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราใส่ผักที่เราไปเก็บมานะคะ ก็คือ โอเคผักรวมๆเนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆรอให้มันสุกก่อนนะคะไก่แล้วเราจะใส่ลงไปค่ะ พวกเธอใบมันหงิกฉันว่านะจะเก็บอันนี้ ฉันว่าจะเก็บอันนี้นะ แต่ใบมันหงิกโอเคฉันว่าจะเก็บแต่ใบมันหงิกแต่ว่า มันเก็บไม่ได้เพราะอะไร อีนางด็อกมันตามมาโอเคมันจะเห่าโอเคฉันก็เลยโอ้ไม่ได้เก็บโอ้เวรกรรมโคนะ กับ กระถางนี้นะว่าจะเก็บเนี่ยไม่ได้เก็บเลยงามงามดี ดูความเห่ามันอีนางโล แกมีมะเขือเทศด้วยอยู่ตรงไหน แล้วก็ อันนี้ฉันว่าจะเก็บแต่ว่ามันไม่ได้เก็บแล้ว อีนางด็อกมันตามโอเคแล้วก็อันนี้ ว่าจะเก็บก็ไม่ได้เก็บเดี๋ยวเก็บเยอะนิดนึง เก็บยอดมันนิดนึง เสร็จแล้วค่ะผักอ่อมของเรานะคะที่อยู่ใน จากผักที่อยู่ในสวนนะคะก็ อ่อมคืออะไร อ่อมไม่ใส่ปลาร้าแล้วก็ <laughs> ไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆโอเค นี่คืออ่อมแบบไหนคะเนี่ย ดูว่ากินอย่างนี้ก็แล้วกันโอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ยกลงแล้วก็กินได้ค่ะ คือฉันน่ะไม่ตำพริกโอเคฉันใช้พริกที่แบบว่า มันบดมาแล้วโอเคอย่างนี้เลยก็คือฉันขี้เกียจมานั่งตำพริกนะคะเพื่อนๆใช้ crush one โอเค I use crush chili โอเค เป็นอันว่าเสร็จค่ะกินได้ค่ะเพื่อน